พอเข้าเสร็จปุ๊บผมจะขออนุญาตให้ประธานกรรมการหรือ นะกรรมการท่านใดอธิบายว่าเกณฑ์ในการตัดสินวันนี้อยู่ตรงไหน
พี่ช้างนะครับพี่ช้างเดินโชว์แล้วนะครับ จากชาลีฉายฟาร์ม
นะครับจะต้องอธิบายก่อนนะครับ จะได้เข้าใจกันอ่ะมาฟังสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อครับ
ค่ะถึงไหนแล้วพี่เปรมเมื่อกี้
สุดยอดเลยนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่ว่าเราประชาสัมพันธ์ศูนย์วิจัยต่างๆที่ว่าทั่วประเทศครับครับ
ใช่ค่ะ เริ่มเอาที่จำได้ก็แล้วกันมีเชียงใหม่เนาะศูนย์วิจัยดอยปุยค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิจัยเกี่ยวกับพืชเมืองหนาว
ครับผม มี ดอยปุยครับผม พืชเมืองหนาวนะครับทางด้านฝั่งเราก็มีทางทับกวาง
ค่ะ ทับกวางนะคะแล้วก็ตรง
ครับผม
ไร่สุวรรณ
ไร่สุวรรณอันนี้ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีน้ำนมข้าวโพดนะ
เนาะ นมข้าวโพดไร่สุวรรณตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับพืชแล้วก็สัตว์ที่อยู่ในโซนนั้นนะคะในโซนภาคกลางแล้ว
ครับผม
พี่ช้างอุดรนะครับ
ก็
ขอบคุณทีมงานผู้กองเป็ดผู้กองสานะครับ
ไปภาคตะวันตก กาญจนบุรีเกี่ยวกับเรื่องอ้อย
อ๋อครับผม
ใช่ไหมคะแล้วก็ไปอีกเกี่ยวกับเรื่องประมงอยู่ตรงไหนคะพี่
ประมงจะอยู่ฝั่งทางศรีราชาไหมครับ
เอ
จะมี
อ่าศรีราชาวิทยาเขตศรีราชาก็จะมีเรื่องประมงแล้วก็มี
ครับ แล้วก็กำแพงแสนด้วย
เรื่องอะไรอีกอ่ะพาณิชย์นาวี
ทางนี้นาวีครับ
พาณิชย์นาวีนะคะใครที่อยากเป็นนายเรือเป็นเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การเดินเรือและการเดินสมุทรก็คือพาณิชย์นาวีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา
มีหลักสูตรนี้ด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
ผมเคยคิดอยากจะเรียนหลักสูตรนี้เพราะว่าผมชอบอยู่คนเดียว
อยากเป็นนายเรือเหรอคะอาจารย์ อ่า
อยากจะลอยชีวิตไปกับน้ำทะเลสักครึ่งเดือน
นะ
แล้วมาใช้ชีวิตให้